สอสะพานสูงค่ะ เรามาดูนะคะว่าสอสะพานสูงจะมาแก้เกมให้น้อง เพชรอินดี้ได้ไหมนะคะ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะคะ
ยะป.ธวัชชัยชวินนะครับกับทางด้านป.ธวัชชวิน นะครับกับทางด้านของ ขรรค์ชัย ส.สะพานสูงครับ เดี๋ยวดูกัน นี่ก็ เป็นมวยนี้ก็จากสะพานสูงครับยกที่หนึ่งครับกับมวยคู่ที่สองของรายการในวันนี้ นะครับเริ่มแล้วครับ พอเสียงระฆัง กรรมการสั่งชกมันเตะครับ เดี๋ยว ทางด้านพุทธยะในทำท่าว่าจะเข้าออกเร็วครับ ดูแกออกข้างนะเป็นมวยที่พอถอยแล้วแกก็ กระโดดนะแกอาศัยกระโดดนะแกไม่ใส่พลิกนะ แต่ดูรูปร่างนี่จะเล็กกว่าเล็กน้อยนะ แต่ก็จะได้ส่วนหนา แต่ทางด้านขรรค์ชัยนี่ดูแล้วก็จะได้ส่วนสูงครับ ก็ขยับเข้าหาวางแข้งขวาไม่ถึงครับ ก็พ่อบอกให้ทำลายจังหวะแล้วกันนะ เอาแล้วครับ ต่อยขวาต่อยขวาครับทางด้านของขรรค์ชัย โดนอะไรครับล้มลงไป ขยับเข้ามาใหม่ครับ ก็ไม่ถึงครับทางด้านของ พุทธยะนี่แก เวลาถอยแกก็ถอยไวเวลาเข้าก็เข้าไวครับเข้าไปนี่ เล่นอารมณ์เล่นอารมณ์ไปครับ ไอ้ทางด้านขรรค์ชัยหมดยกครับหมดยกหมดยก ให้น้ำให้น้ำ ไม่รู้มวยสนุก ยกที่สอง พุทธยะแดง ขรรค์ชัยน้ำเงิน มาครับยกที่สองนะ ท้าทายกันก็เดินเข้าไปครับเตะขวาไปทีนึงแหมจะ พลิกครับ อย่าใช้สะโพกนะครับหักข้างพลิกข้างแต่อย่าใช้สะโพกข้าง อยู่อาคาที่ครับท้าทายครับ ท้าทายไปทีเอาแล้วเข้าไปเข้าไป ตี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  เอาละยกหนึ่งกับยกสอง ใกล้ใกล้ คนหรือเปล่าครับ จะเป็นที่สังกัดคนละคนหรือเปล่าไหนเจอแข้งขวาเข้ามาเข้ามา อยู่ล่างครับที่ขาวแกตัวอยู่ล่าง เอาละครับ เดี๋ยว
ไปไปเตะใกล้ๆเตะใกล้ๆ
ตั้งรับไปแล้วตั้งรับไปแล้วออกออก ไม่ได้ครับตอนนี้ สบายสบายยังไม่ได้อยู่นะ
ไปเดินเดิน เออเออ
ไม่รู้เชียร์
หันเตะ
ดู หมดเลยไม่เลยหมดเลย อ้าว เอากันได้หาหมัดครับเอาได้หาหมัดไปแล้วครับได้ไปแล้ว
เดินเดินไปดิ เดินไป ขาเตะเลย ไปไปไป
ไป ไป ให้โจ๊กให้โจ๊ก
สาภาสอนสุวรรณีนะครับมอบทุนการศึกษาให้เด็กทั้งคู่นะครับ
ยกที่สามยกสุดท้าย พุทธยะ แดง ขวัญชัยน้ำเงิน
กันไว้กันไว้
ไปแล้วไป ไปแล้ว ไปเลยไปเลย เอา เอาพยายามที่เราออกแล้วพยายามที่เราออกแล้วเอาละ โอ้โห เอายังไงกับการได้ให้เรายังไง ถ้าว่ากันว่าโอ้โห หน้าไม่ได้ว่า เอา ไป เอาไป หาไม่ออกหาไม่ต้องจบต้องจบต้องเป็นประวัติศาสตร์ของหัวหน้าทีวีครับ ขอขอบคุณ แม่ตรงนี้จะไม่มีอะไรครับแล้วก็ ด้านสามีครับ ขอเข้าเรา เราทำเรื่องเรา ขอ รอการตัดสินรอการตัดสิน ครับรอการตัดสินครับ
ครับเรียนเชิญนะครับ
สอสุวรรณีนะครับ
เชิญได้เลยครับเชิญได้เลยครับเอาใครกดเชือก
ให้มวยอยู่ให้มวยครับ ครับ